เราทุกคนอยู่ในโลกนี้ โดยที่เรา ไม่ได้เป็นเจ้าของความจริงก็คือว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา เราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของโลกทั้งใบ เราอยู่ในโลกนี้ ต้องมีชีวิตที่แบ่งปัน ต้องแบ่งทรัพยากร และพื้นที่แก่กันและกันในความเป็นมนุษย์ มีประชากรโลกหลายพันล้านคน บนโลกใบนี้ เราอยู่ในโลกใบนี้เพื่อที่จะพึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน เราอยู่ในโลกที่มีกฎเกณฑ์ เราอยู่ในโลก แต่เราไม่ใช่ผู้คุมโลกใบนี้ หรือผู้คุมกฎของโลกใบนี้ พระเจ้าวางแบบแผนสำหรับทุกคนมาเช่นนี้ เพื่อความสมดุล ในทุกสิ่ง พระองค์ รู้ดีว่าเราเกิดมาต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆเขา เราต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับคนอื่น ในครอบครัวของเรา เราต้องอยู่โรงเรียนเดียวกันกับ คนอื่นๆมากมายในสังคม พระเจ้าสร้างรูปแบบการรักษาความสัมพันธ์ของคนรอบข้างเอาไว้ และการรักษาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอีกด้วย ทำให้เราได้รับการรักษาจิตใจ นะครับ และท่าทีที่ดีต่อคนอื่นๆได้ มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้ อย่างที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเป็น พระวจนะของพระเจ้าวันนี้1เปโตรบทที่2ข้อที่4และข้อที่5ให้เข้ามาใกล้พระเยซูคริสต์ผู้เป็นหินที่มีชีวิตอยู่ คนในโลกนี้ไม่ยอมรับหินก้อนนี้ แต่พระองค์เป็นหินที่มี เกียรติมากสำหรับพระเจ้า ผู้ที่เลือกพระองค์มา พวกคุณก็เหมือนกัน พวกคุณเป็นเหมือนหิน ที่มีชีวิตอยู่ ที่กำลังถูกสร้างขึ้นในวิหารสำหรับพระวิญญาณ พวกคุณเป็นคนเหล่านั้นที่ถูกอุทิศไว้เป็นนักบวช วงเล็บว่าปุโรหิต ที่ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาฝ่ายพระวิญญาณพระเจ้าชอบใจกับเครื่องบูชาแบบนี้ ก็เพราะถวายผ่านทางพระเยซูคริสต์ ในบทเดียวกัน ข้อที่ 6 ไปถึงข้อที่ 8 ครับ เหมือนกับที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าดูสิ เราวางก้อนหินก้อนหนึ่งไว้ ในเมืองซีโอนเป็นหินที่สำหรับ ที่สำคัญที่สุด เป็นหินที่สำคัญที่สุดมีเกียรติและได้รับการคัดเลือกมาแล้ว คนที่วางใจในหินก้อนนั้นจะไม่มี วันอับอายขายหน้าเลย ดังนั้น พวกคุณที่ ไว้วางใจ มีส่วนในเกียรติของหินก้อนนี้ แต่สำหรับคนที่ ไม่ไว้วางใจ มันก็เป็นไปตามข้อพระคัมภีร์ที่ว่าหินก้อนนี้ที่คนก่อสร้างได้โยนทิ้งไป กลับกลายมาเป็นหินที่สำคัญที่สุด และเป็นหินที่ทำให้คนเดินสะดุด และเป็นก้อนหินที่ทำให้คนหกล้ม พวกเขาสะดุดล้มก็เพราะไม่ยอมเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า เรื่องนี้เป็นไปตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้แล้ว พระวจนะของพระเจ้าพูดถึงพระเยซู คือศิลาที่มีชีวิตหรือก็คือพระเยซูคือก้อนหินที่มีชีวิต คนในโลกนี้ไม่ยอมรับก้อนหินก้อนนี้ แต่พระองค์ เป็นหินที่มีเกียรติมากสำหรับพระเจ้า ผู้ที่เลือกพระองค์มา เราทุกคนก็เป็นเหมือนหินที่มีชีวิต ที่กำลังถูกสร้างขึ้นเป็นวิหารสำหรับพระวิญญาณ ผมจะอธิบายว่า คำว่าพระวิหารเนี่ยถูกสร้างขึ้น แล้วก็มีคำคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆเขาเรียกว่า ศิลามุมเอก ในพระวิหารแห่งใหม่แต่ละแห่ง เรามีพิธีวางศิลามุมเอก ตามประเพณีที่ทำกันมาแต่โบราณ ก่อนที่จะใช้คอนกรีตในสมัยนี้ กันอย่างแพร่หลายผนังรากฐานของอาคาร เป็นศิลาก้อนใหญ่วางเรียงกัน นึกภาพนะครับว่า ถ้าคุณอยากจะก่อกำแพงคุณต้องทำอะไรครับขุดร่องแล้วก็เอาก้อนหินที่ใหญ่เนี่ยวางไว้ที่ร่องนั้นเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องทำผนังโดยการวางแผ่นศิลาวางเป็นผนังตั้งตรงตั้งตรงตั้งตรงตลอด ทีนี้เราเห็นแล้วครับว่านี่คือภาพของวิหาร เมื่อเราพูดถึงพระวิหารที่เรียกว่าศิลาที่มีชีวิต ทำให้เรามาคิดถึงจุดที่สำคัญมาก พวกคุณเป็นเหมือนหินที่มีชีวิตที่กำลังถูกสร้างขึ้นบนวิหารสำหรับพระวิญญาณ พวกคุณเป็นคนเหล่านั้นที่ถูกอุทิศไว้ ให้เป็นปุโรหิตที่ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณพระเจ้าชอบใจกับเครื่องบูชาแบบนี้ก็เพราะว่า ถวายผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์ ทรงพระนามว่าศิลามุมเอก ศิลาที่ เป็นต้นแบบเป็นชีวิต ศิลาที่ให้ เกิดคุณภาพชีวิตในมนุษย์ทุกคนที่รักพระองค์ดังนั้นทุกคนจึงกำลังถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ฐานรากของเรา อยู่บนพระเยซูทำให้เราเองมีชีวิตที่ถูกต้องต่อพระเจ้า พี่น้องครับไม่มีใครสักคนเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเราเองเราถูกเลือกมาเพื่อที่จะ รับการทรงสร้างขึ้นมาใหม่ ให้เป็นของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอให้เราจะไม่สะดุดซึ่งกันและกัน เข้าใจไหมเวลาที่เราเนี่ย ละหองละแหงกันเรามีความสุขไหมครับ คนในบ้านทะเลาะกันมีความสุขไหมครับ ไม่มีทาง ชีวิตจะไม่มีความสุขเลยเมื่อเรา มีความขัดแย้ง ทีนี้บอกอีกครับบอกว่า ขอให้เราจะไม่สะดุด เพื่อนพี่น้อง ของเรากันเอง พระเจ้าให้คุณและผมมารวมกันอยู่ เป็นวิหารของพระเจ้าไง เราถูกเลือกขึ้นมาให้เป็นหินที่มีชีวิต บอกหินที่ไหนมีชีวิตอ่ะ <laughs> หินไม่ใช่ใจนะครับพี่น้อง หินเป็นท่าที หินเป็นความมุ่งมั่น หินเป็นความมั่นคง แต่ใจหินพระเจ้าไม่ชอบ อาเมนไหมพระเจ้าไม่ได้ชอบใจหินแต่พระเจ้าชอบท่าทีที่มั่นคงแข็งแรงเป็นเหมือนศิลาเป็นเหมือนหิน ที่ตั้งหลักปักฐานแล้วอยู่ให้มั่นคงอาเมนไหมครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญชีวิตคริสเตียนจึงไปไปมามาไหวไปตามลมซ้ายและขวาไม่ได้ ชีวิตคริสเตียนคือเชื่อแล้วต้องตั้งหลักปักฐานให้มั่นคง เพื่อจะประคับประคองซึ่งกันและกันไว้ นะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอดทนต่อกัน อภัยต่อกันอย่างที่พระเยซูทรงอดทนต่อเราผู้ซึ่งเป็นคนบาป เราทุกคน ถูกสร้างขึ้นมา ไม่เหมือนกันแล้วครับ และทุกคนที่ถูกสร้างมาไม่เหมือนกันอะไรเกิดขึ้นครับ พื้นฐานชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนี่ยอยู่กันด้วยความรู้สึกที่ ต้องปรับ เข้าหากัน ปรับตัวเสมอ ปรับตัวทุกๆวันปรับตัวทุกๆโอกาสปรับตัวทุกๆการสนทนา ในฐานะที่พี่น้องหลายท่าน เป็นครอบครัวท่านทราบดีว่า ความไม่เหมือนกันเกิดขึ้นเสมอ กับสามีภรรยา และแม้กระทั่งลูกที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันหรือคอกเดียวกัน เป็นไงครับเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเลย บางคนชอบอยู่เงียบๆอยู่ลำพังบางคนชอบเอะอะเอตโล บางคนชอบเล่นเริงบางคนชอบเที่ยวบางคนไม่ชอบเที่ยว อยู่ในบ้านเดียวกันด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเราจะต้องมีโอกาสปรับปรุงตัวเองเสมอ ให้เรายอมรับว่าพระเจ้ากำลังสร้างเราขึ้นมาใหม่ ในความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ในความเชื่อที่ เห็นว่าเชื่อในส่วนดีของเขา แม้ว่าคนคนนั้นเคยทำให้เราเจ็บปวด เคยให้เราช้ำใจเคยให้เราทุกข์ใจพี่น้องทั้งหลายครับ อย่าลืมนะ เรา เป็นวิหาร อันบริสุทธิ์ของพระเจ้าใช่ไหมครับอาเมนไหมครับและเราถูกสร้างขึ้น ให้มาอยู่ร่วมกันในภายใต้ชายคาเดียวกันคือวิหารของพระเจ้า วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอกาส ที่เราจะปรับตัวของเราเข้ากับคนอื่นเสมอ แม้เขา จะมีความรู้สึกบาดหมางขัดแย้งกับเรา ซ้ำเติมความอ่อนแอของเราทั้งที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเราก็ต้อง ปรับ เข้าหาเขา หลายครั้งที่เราเจ็บปวดกับคำพูดของผู้คน โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้สึกด้วยซ้ำไปว่าเขาทำให้เราเจ็บปวด เราสะดุดหินในชีวิตของคนอื่นบ้างไหม มาดูพระเยซูบ้าง พระเยซูที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นกลับกลายเป็นหินสะดุดให้หลายๆคนเหมือนกันเพราะในความที่อะไรครับ พระองค์เป็นศิลาที่มีชีวิต กับชีวิตของบางคนที่อ่อนไหวอ่อนแอเป็นไงครับบางคนสะดุดแล้วกลับดี บางคนสะดุดแล้วกลับล้มหายตายจากเมื่อพระองค์มั่นคงแล้วเนี่ยในความเป็นศิลามุมเอกของพระองค์แน่นอนจะต้องมีผลกระทบบางประการให้กับใครบางคนแน่นอน ผมเห็นหลายๆคนใช้ชีวิตผิดพลาดในน้ำพระทัยของพระเจ้า เพียงเพราะว่าเขาสะดุดชีวิตของคนอื่น ในขณะที่พระเจ้ายังทรงสร้าง เขาไม่เสร็จและยังกำลังสร้างเขาอยู่จงมีความรู้สึกปรารถนาดีที่อยากจะช่วยคนอื่น ให้เขายืนขึ้นมั่นคงและรับใช้พระเจ้า ทุกคนสามารถที่จะผิดพลาดกันได้ และทุกคนสามารถที่จะกลับใจเริ่มต้นใหม่ได้เช่นเดียวกันเสมออาเมนไหมครับพี่น้อง วันนี้ขอหนุนใจครับ ว่า ขอให้เราก้าวข้ามหินสะดุด สร้างตัวเอง พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเองไม่ให้ตัวเองกลายเป็นหินสะดุดให้ใคร และก็ขอบคุณพระเจ้าหนุนใจพี่น้องทั้งหลายที่จะก้าวข้ามหินสะดุดในทุกรูปแบบอาเมนไหมครับไม่ว่าจะด้วยคำพูดและด้วยการกระทำทำให้หลายชีวิต ปรับเปลี่ยนตัวเองดีขึ้น เราไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ แม้แต่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันหลายสิบปี ก็เปลี่ยน ซึ่งกันและกันไม่ได้ ฉะนั้นจงเรียนรู้นะครับว่า ปรับตัวเองง่ายที่สุด คือไม่ต้องสนใจกับคำพูด ทั้งหลายทั้งปวง ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี แต่ให้เรามองที่พระเยซู มองไปที่พระเจ้า ผู้กำลังสร้างเราผู้ซึ่งทำให้เรารู้เรียนรู้ที่เราจะมีชีวิตที่อะไรครับเป็นหินเป็นศิลาที่มั่นคงอยู่ในพระเยซู อาเมนไหมครับ มั่นคงอยู่ในพระเจ้าความเชื่อที่มีพระเยซู ยึดพระเยซูไว้ สามีจะบังคับเราไม่ให้มาโบสถ์เราก็จะมา ภรรยาบอกว่าไม่ต้องมาหาพระเจ้าเราก็จะมา ฉะนั้นทุกอย่างเราก็ต้องปรับใช่ไหมครับพี่น้องอาเมนไหมครับ เราปรับไปให้เขาได้เห็นสิ่งดีๆชีวิตของเราก็เป็นไงครับ เกิดพระพร วันนี้พี่น้อง บางคน เขายังไม่เห็นพระเยซูในตัวเราเลย ขอพระเจ้าช่วยด้วยที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้ที่จะ ปรับ มุมมองของเรา เพราะเราทั้งหลายเป็นศิลาที่มีชีวิต เรากำลังให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราสร้างเราและก็ทำให้เราเป็นวิหารของพระเจ้า เราอาจจะบกพร่องไม่สมบูรณ์ทีเดียวแต่พระวจนะพระเจ้ากล่าวว่าบุคคลผู้ใด รู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาแสดงว่าพระเจ้าสนใจความรู้สึกของพี่น้องด้วยนะพระเจ้าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นความรู้สึกของท่าน แต่พระองค์สงสารท่านรักท่าน เห็นใจท่าน และให้โอกาสกับท่านเสมอแผ่นดินสวรรค์จึงเป็นของคนทุกคนที่เชื่อพระเยซูผู้ที่วางใจพระเยซู ให้พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิต เรา ไม่ได้เป็นเจ้าของตัวของเราเองโดยเด็ดขาด อาเมนไหมครับ พี่น้องไม่ได้เป็นเจ้าของตัวของท่านเองอาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาเมื่อเรารู้เช่นนั้น หน้าที่ของเราคือการปรับปรุงชีวิต ชัยชนะเหนือความขุ่นเคือง ผมจึงขอหนุนใจพี่น้องว่ามีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต อย่าให้ตัวของเราเองเป็นศูนย์กลางพอชีวิตไม่ดี เราก็โทษพระเจ้า ชีวิตเราไม่ดีขึ้นเราก็โทษคนอื่น ชีวิตเราไม่ดีเราก็โทษคนในครอบครัว อย่าให้เป็นเช่นนั้น ขอพระเจ้าให้เราปรับเปลี่ยนท่าทีของเรา เอาความน้อยเนื้อต่ำใจออกไปเอาความไม่สมจริงออกไปเอาความถูกต้องของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ เราถูกเลือกให้มาเพื่อที่จะรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรักอาเมนไหมครับ ฮาเลลูยาพระเจ้า ของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรัก วันแห่งความรักทำให้เรารักคนอื่นมากขึ้น วันแห่งความรัก ทำให้เรามองข้ามหินสะดุด วันแห่งความรักทำให้เรา ยึดมั่นพระเยซูซึ่งเป็นศิลามุมเอกวันแห่งความรักทำให้ชีวิตของเราทั้งหลาย ตั้งมั่นคงอยู่ดังศิลา อาเมน ฮาเลลูยา หินต้องก้อนใหญ่ๆจึงจะอยู่ได้ จึงจะมั่นคง อย่าให้เราเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ความต้องการของตัวเองอย่าให้เราโกรธเคืองคนอื่นง่ายๆเพียงเพราะเขาไม่ถูกใจเรา พระเจ้าจะช่วยท่านเพราะว่าพระพรอยู่ในคริสตจักรพระพรและความดีงามอยู่ในท่ามกลางผู้คนทั้งหลายอีกมาก เอเมนไหมครับ ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้า หากเราต่อว่าพี่น้องของเราในคริสตจักร เราก็กำลังต่อว่าพระเยซู หรือต่อว่าพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันในพระเยซูคริสต์ เรามีเลือดของพระเยซูเหมือนกัน ทุกครั้งที่พี่น้อง รับขนมปังและน้ำองุ่นในพิธีมหาสนิทบริสุทธิ์ คุณกำลังบอกว่าเลือดของพระเยซู กับเลือดของคุณเหมือนกัน มาจากแหล่งเดียวกัน อาเมนไหม และเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นเราก็เป็นคนที่รักพระเจ้า รักพี่น้องเป็น พี่น้องครับเติมคุณค่าในพระเยซูลงไปในชีวิตอาเมนไหมเติมคุณค่าของพระเยซูลงไปในชีวิตและทำให้เรารู้ว่าโอ้เราเป็นที่รักของ พระเจ้าอาเมนไหมครับเราเป็นที่รักของพระเจ้าเราไม่ได้เป็น แค่ที่รักของคนบางคนแต่เราเป็นที่รักของพระเจ้าด้วย เรายังมีพี่น้องที่รักเขารักเราอีกมากมาย จงมีความสุขที่จะอยู่ใน วิหาร ที่มีพี่น้องอยู่จำนวนมากอาเมนไหมครับ อย่ามองดูปัญหาและทำให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นหินสะดุด เพราะวันนี้เรามีชีวิตอยู่บนความรักของพระเจ้าต่างหากที่ทำให้เราอยู่ได้ ฮาเลลูยาพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ อาเมนไหมครับ ความรักของพระเจ้าต่างหากทำให้ท่านทั้งหลายอยู่ได้ เมื่อเราต่อว่าพี่น้องในพระเยซูคริสต์เนี่ย เรากำลังประกาศตัวของเราว่าเรายึดพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่ เราต่อว่าการงานของพระเยซู <laughs> นะต่อว่าคนของพระเยซูคริสต์ ก็เท่ากับว่าเรากำลังต่อว่าใครครับ ต่อว่าพระเจ้าด้วย ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนอาเมนไหมวันนี้สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับเราเมื่อเรายึดพระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่น พระเยซู ทรงเป็นศิลามุมเอกที่เราจะต้องยึดไว้ให้มั่นคง พระองค์ยึดเราทั้งหลายไว้แล้ว และพวกเราก็เป็นศิลาที่มีชีวิตใช่ไหม อาเมนไหมครับที่ถูกวางลงบนรากฐานแห่ง บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า เราจะไม่ให้ร้ายคนอื่นเพราะว่าในที่สุดเราจะทำลายตัวเราเอง พระเยซูสอนเราให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรัก ตนเอง ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นว่าร้ายเรา เราก็ไม่ควรที่จะว่าร้าย คนอื่น เราไม่ควรที่จะ โกรธคนอื่น เราต้องให้อภัย เราต้องมอบการ แก้แค้นไว้ให้กับพระเจ้าเป็นธุระแทนเราเพราะว่าพระเจ้ายุติธรรมอาเมนนะครับ ให้เราระลึกถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้เราออกจากความตรอมตรมของชีวิตหรือความสิ้นหวังของชีวิต พระเจ้านำเรามาไกลมากแล้วที่จะกลับไปอยู่ในชีวิตเก่าๆมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอาเมนไหมครับ อาเมนมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่ากลับมาทางเก่าและหลงทางเอง พระเยซูเป็นป้ายชี้ทางพระเยซูเป็นศิลาแห่งชีวิตพระเยซู ทำให้เรากลายเป็นศิลาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ มีพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งที่บอกกับเราไว้ คนที่ยอมทนต่อความเจ็บปวดที่ไม่ยุติธรรม เพราะต้องทำตามใจของพระเจ้านั้น ก็เป็นคนที่น่ายกย่องจริงๆพระคัมภีร์1เปโตรบทที่2ข้อ19วันนี้คุณทำตามใจใครครับเมื่อคุณทำตามใจพระเจ้าแล้วเนี่ยอย่าขมขื่นอะไรง่ายๆอีกนะ อย่าขุ่นเคืองอะไรง่ายๆอีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูเองทรงยอมทนทุกข์เพื่อเรา นะครับพระองค์เองเป็นตัวอย่างให้กับเราพระองค์เป็นแบบอย่างที่แสนดีพระองค์แบกเอาความรู้สึก ของความบาปทั้งสิ้นของมนุษย์ความเจ็บป่วยไข้ของมนุษย์ความบาปผิดทั้งหลายของมนุษย์ไว้ที่พระกายของพระองค์ที่กางเขนนั้นและพระองค์ตาย พระองค์จ่ายราคาพระองค์สิ้นพระชน เหมือนที่เมื่อกี้ผู้นำนมัสการบอกว่า พินัยกรรม ที่ทำไว้จะใช้ไม่ได้จนกว่าคนที่ทำพินัยกรรมนั้น เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น และพระเยซู เสียชีวิตบนไม้กางเขน คำสัญญาของพระเจ้าใช้การได้หมดแล้วอาเมนไหมครับความบาปผิดของเราได้รับการยกการอภัยบาปเกิดขึ้นกับเราชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับเราความชอบธรรมเกิดขึ้นกับเราหนทางแห่งความดีงามเกิดขึ้นกับเราทุกอย่างถูกสร้างขึ้นบนแผนการของพระเจ้า และเราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระองค์เราทั้งหลายได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ ฉะนั้นขอให้เราก้าวข้ามความอ่อนแอทั้งสิ้นออกไปเพราะว่า สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้น1เปโตรบทที่4ข้อ8สั้นๆครับ เพราะว่าความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ประการที่หนึ่ง พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลาที่มีชีวิตและมั่นคง ประการที่สอง มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ประการที่สามเชื่อฟังพระเจ้าผู้มีสิทธิอำนาจ ประการที่สี่รักซึ่งกันและกันเพราะความรักลบล้างความผิดมากมายได้ อาจจะมีใครบางคนที่นี่ ที่ในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยยกโทษให้ใครเลย แล้วคุณต้องยังกลับกลัดกลุ่มขุ่นเคือง พระเจ้ากำลังขอจากท่านได้ไหมครับว่า พระองค์เจ้าข้า ขอท่านพูดว่าพระองค์เจ้าข้า ยกโทษให้ลูกด้วย เอาความเครียดเอาความขุ่นเคืองเอาความแค้น เคืองออกไปจากหัวใจของลูก เพื่อลูกจะมีชีวิต อยู่อย่างปลอดภัย ภายใต้พระคุณของพระเจ้า มีใครไหมครับที่ ยังไม่เคยได้อภัยให้กับใคร เรียนรู้ที่จะมีความรู้สึกที่ดี เพราะว่าความรักเท่านั้น ลบความผิดออกไปให้หมดได้ มีใครบางคนที่นี่ไหม หรือที่ประชุม มีใครที่ต้องการให้ผู้รับใช้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อท่านมีไหมครับเพื่อพระเจ้าจะอวยพรท่าน พระเจ้าจะดูแลท่านพระเจ้าจะปกป้องท่านพระเจ้าจะ หนุนนำชีวิตของท่านให้สูงขึ้นทางเดียวไม่ตกต่ำลง ฮาเลลูยา ใครที่มีความขุ่นเคือง และก็ไม่อภัยให้ใคร วันนี้ผมอยากจะให้ท่านได้รับคำ อธิษฐาน ปลดปล่อยไป ปล่อยความเครียดความทุกข์ความขุ่นเคืองนี้ออกไปจากชีวิตท่านรู้สึกว่า ยกโทษให้ใครไม่ได้เลยคนนั้นคนนี้ ท่านต้องการที่จะรับการ อภัยจากพระเจ้าแล้วก็ยกโทษให้กับคนนั้นไปอย่าเก็บเอาไว้ เป็นภัยกับตัวเองอีกต่อไป ให้ท่านยกโทษ ให้ท่านคืนดีถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อท่านยกโทษ เมื่อท่าน ชนะความขุ่นเคืองโดยการยกโทษโดยการอภัยโดยการเติมความรักชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฮาเลลูยาอาเมนไหม ฮาเลลูยา นี่เป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าเห็นมือของพี่น้องที่ยกขึ้น เขาต้องการอิสรภาพ เพราะว่าความขัดเคืองหรือความแค้นเคืองไม่ทำให้เขามีความสุขได้ พระเจ้ายกโทษเขา อภัยแก่เขา ที่เขาแค้นเขาเคืองเขา ขัดแย้งมาโดยตลอดและไม่มีความสุข ทำให้จิตใจ เต็มไปด้วยชีวิตแห่งความไม่ให้อภัย วันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษ และทรงโปรดให้เขา อภัยให้กับคนที่ทำผิดต่อเขาในทุก กรณี ไม่ว่าเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าจะเป็นคนห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนไม่รู้จักพระเจ้าข้า ยกโทษ อภัย เพื่อชีวิตของเขาจะอยู่ในชัยชนะ ชัยชนะเหนือความขุ่นเคืองชัยชนะเหนือความบาปชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่มากับความแค้น ให้มันออกไปเดี๋ยวนี้โดยโลหิตพระเยซูคริสต์เจ้าล้างเขาให้สะอาดล้างเขาให้ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ ล้างเขาให้ปลอดจากการแค้นและไม่ให้อภัย ล้างเขาเดี๋ยวนี้พระองค์เจ้าข้าแล้วอวยพรเขาใหม่ สร้างเขาใหม่ เสริมเขาใหม่ นำเขาใหม่ในหนทางที่ดีที่สุดเพราะในพระเยซูพระองค์คือเจ้าชีวิตพระองค์คือองค์เจ้าชีวิต เป็นศิลาผู้ให้ชีวิตแก่เราทั้งหลาย และศิลามุมเอก ได้กลับกลายเป็นศิลาที่ให้ชีวิตกับทุกๆคนแล้วเดี๋ยวนี้ในห้องประชุมแห่งนี้ ไม่มีใคร ที่เดินออกไปจากห้องนี้พร้อมกับความเครียดแค้นขุ่นเคืองและไม่ให้อภัยอีกต่อไปทุกคนจะเป็นอิสระจากการฟ้องผิดทุกอย่าง สรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน